มันร้อนมากแล้วไงฮะ ถึงต้องนอนแบบนี้แมว ร้อนเหรอลูกเหรอ อืม มันร้อนหรือไง ฮะ แมวแมว ทำไมนอนแบบนี้ลูก ดูหน่อยชิ โอ้โหท่าเงี้ยหน้าปั้ม <laughs> ท่าเงี้ยหน้าปั้มแมว จับพุงนะ จับพุง จับพุงนะ จับพุงหน่อย แมวมาจับพุงหน่อย อยากเล่นใช่ไหม แมวอยากเล่นใช่ไหมเล่นได้ป่ะ เล่นได้ป่ะ แต่ได้ได้ได้ <laughs> เล่นไหมลูก เล่นได้ป่ะ เล่นได้ป่ะ ฮะ เนี่ยจุ่มเลย จิ้มเลย จิ้มเลย จิ้ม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  ดูนอนพุงนี้เลยอืม จับพุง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  อืม